สวัสดีตอนเช้าครับ ทำกับข้าวอีกแล้วตอนเช้าเนี่ย ตื่นมาก็กิน ถ้าไม่กินก็อด มันต้องกินอยู่แล้วเนาะ วัตถุดิบเราก็ ปลาหมอ สี่ตัว ที่เราไปตกมาครับเนี่ย ไม่ได้ถอดเกล็ด ส่วนนี้น้องเขาถอดเกล็ดแล้วเมื่อวานเขาว่าจะทำ ปิ้งย่างแต่วันนี้ มาสานต่ออีก ถ้าถอดเกล็ดแล้วไปทาเกลือมันไม่อันนั้นเกลือมันไม่เข้า ย่างต้องใส่ ต้องไม่ถอดเกล็ด ถ้าย่าง ย่างแบบถอดเกล็ดมันจะอันนั้น เกลือไม่เข้า นี่ถ้าบังแบบนี้มันจะเข้าหน่อย ถ้าบังแบบนี้ เราชอบแบบย่างแบบ เกล็ดๆอย่างเนี้ยเกล็ดแบบเนี้ย เวลาทาเกลือมันจะเข้าดีเข้าเนื้อย่างสี่ตัวนี่แหละครับ ย่างแล้วก็เอาไปจำแจวพริกสด ตำพริกสดจิ้ม น้ำมะนาว แซ่บๆครับผม เดี๋ยวทาเกลือก่อนเนาะ ปลาหมอเนี่ยปลาที่เรา ไปตกมาครับ ไปตกปลาริมคลองมาเนาะ วันนี้ว่าจะไปตกอีกเนาะ ไปตกชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ ตก สูดดมบรรยากาศไป ไซส์ใหญ่ไซส์ขนาดนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน เราไปตกทุกวันได้วันละสองสามตัวก็ยังดีเนาะ ย่างแบบน้อย นี่ปลาทาเกลือ ปลาเอือบหิมะ ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเอาไป ก่อไฟก่อนเนาะ ถ่านก็จะหมดแล้วยังไม่ได้ไปเผาเลยครับ ยังไม่มีฟืนไม่มีไม้ ตัดข้างทาง มาเผา ไม่ได้ได้ปิ้งย่างนะ ซื้อก็ไม่ไหวแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ถุงละถุงขายเป็นกิโลแล้วมั้ง ขายเป็นถุง ถุงละ สามสิบห้าบาทสี่สิบบาทก็มี แพง ถ่านช่วงนี้ ถ่านแพง ถุงละสี่สิบห้าหรือสามโอ้สี่สิบหรือสามสิบห้าบาทนี่แหละครับ ถ่านเศษสามสิบบาท ถ้าถ่านถ่านสวยๆหน่อยมันจะแพง สี่สิบบาท ยางรองเท้า เดี๋ยวขออนุญาตก่อไฟก่อนครับ ก่อไฟแล้วครับ เดี๋ยวไปตำพริกรอก่อนนะครับ พริกสดเนาะ ทำน้ำจิ้ม
กินข้าวก่อนนะ
ผงชูรส อะไรคุยกับกล้อง คุยกับ เอฟ ซี ยังมาฮึอยู่ทางนู้น เข้าใจไหม เอฟ ซี อืมใส่เกลือ ฮึอยู่นู้นอีก ตามนะฮะ ไปครับแค่นี้แหละครับ ปรุงสำเร็จเลยเนาะ แล้วก็ ตักใส่ถ้วยแล้วก็ เอาไว้บีบมะนาวใส่ทีหลังเนาะไปย่างปลาก่อนครับเนาะ ย่างปลาเสร็จก่อน น้ำจิ้มมะนาวพริกสดๆแบบนี้ ถ้าไม่ใส่ มะนาวก็ได้ครับ จิ้มแบบนี้ก็เลยก็ได้ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ หรือว่าไป เอาไปกิน ตามหัวไร่ปลายนาก็ได้ ถ้าเหลือจะเอาไปเนาะ สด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 แบบดั้งเดิม นี่ กินกับข้าวอร่อยดีเนี่ยนะ ข้าวร้อนข้าวสวยร้อนๆกินกับ ตำพริกสด ข้าวสวยร้อนๆสมัยก่อนกินแบบนี้แหละ กินข้าวกับน้ำพริก ยุคเก้าศูนย์ ยุคเก้าศูนย์กินแบบนี้แหละ สมัยไม่มี รองเท้า เดิน เท้าเปล่า แซ่บๆครับผมไปไปย่างปลาครับ สุกหรือยัง สุกหรือยังเนี่ย สุกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน สุกแล้วเนาะโอ้ ยังฝั่งนี้นิดนึงตัวนึง ไฟดับหมดแล้ว เดี๋ยวอุ่นก่อนครับ สุกแล้ว ผมสวัสดีครับ สุกแล้วครับ กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน เราไม่ได้ใส่มะนาวเนาะ กินแบบนี้เลย ตับไก่ เด็กๆแม่เขากินแล้วมั้งเขากินกันหมดแล้วครับแต่เรา มัวแต่ปิ้งย่าง แซ่บๆด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน
การฝึก
บอกให้แม่เขารอกินก็เขากินก่อนแล้วครับ กินมื้อตอนเที่ยงก็ได้ กินข้าวด้วยกันครับ ไอ้ฮิวนมอ่ะ ไอ้ไอ้บุญญาด้วยเนาะ ฮะ อย่ามือล่ม อืม แค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ